สบายดีพี่น้อง
เฮ้
สาวจอยเย็นเป็นเย็นพี่น้องตอนนี้กำลังม่วน
คอยสิเมื่อนาก่อนเด้อเฮ้ยคอยสิไปเกลืองัว
สบายดีพี่น้องพบกับสาวสาวน้ำ
ม่วนม่วน
วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เดาดิงเดาเดาเดาดิง
โว้ยขึ้นขึ้นก้อนขึ้นก้อน อ่าเธอสาวจอย
เฮ้เฮ้เฮ้
ติดตามพี่น้อง กำลังม่วน เสิร์ฟถึงที่
เดาเดาดิงเดาเดาดิงดิง
เสิร์ฟเออโดยโดยโดยเป็นยังกินเลยเต็มที่พี่น้องสมวันส่งท้ายปีเก่าตอนครับ
ผู้ชายว่าสิมาพัดบ่เห็นเจ้า เฮ้
บรรยากาศอยู่เที่ยงหน้าเจ๊สายแดกพี่น้องเที่ยงหน้าย่า
พาพี่น้องนอนนะพี่น้องเนาะผู้ขาก็บ่ได้มาดอก แต่ว่าพาน้องๆลูกหลานเพิ่นมา
โดย
ปีใหม่เพิ่นว่า ปีเก่าผ่านไปปีใหม่เข้ามาขอให้ฮับโชคให้มานเนาะพี่น้อง บอกผู้ใดเป็นหยังก็ให้ทิมไปจากปีเก่านี่
ป้าแม่น้องเดือนใช่
หาปีใหม่เข้ามามีแต่โชคแต่ร่ำแต่รวยเบิดสุคน
คือใส่คือผลกัน
แล้วก็ ผู้ขากันเนี่ยก็สิบ่หายได้บัดนี้
<laughs> อย่า
เพราะว่าปีใหม่ปีเก่านั่นทิมไปเลย
เออ อืมนี่เป็นเย็นพี่น้อง
อ้าวสู้เจ๊จอยสู้มาพี่
มามา
โอ้
สาวจอยเย็นเบียร์ให้พี่น้อง กินเอ่อบ่ได้กินหลวงกินหลายดอกกิน น้อยหนึ่งพี่น้อง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บ่ดายกเป็นยกแล้วพี่น้องเอ้ย
ความมวลชื่นทุกคนว่าบ่ให้อายให้เฮ็ดหูคือเก่าพี่น้องให้ออกออกมาเลยนะพี่น้อง
กินเป็นกิน
ถ้าผู้ใดมวลชื่นเพิ่นว่า
เดี๋ยวสาวจอยเย็นแซ่บแซ่บพี่น้อง
อายุที่ ยาวเพิ่นว่าไดหน้าตาก็สิสดใส
สดบ่พี่น้อง
บ่เฮ็ดบ่ฮู้บ่เศร้าบ่มอง
น้ำเก๊กฮวยน้ำเก๊กฮวย
คือกับผู้ขานี่แหละ
โอ้ทางนั้นยังสีนะ
ข้อยเองก็ม่วนซื่นหน้าตาก็คือเขต โอ้ยเจ๊อย่า
จอยสู่จอยสู่ อืม กำลังม่วนพี่น้องสาวจอยเย็นเป็นเย็น ถือไหม เบาด้วยค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองสาม
แบดเบิร์ด กำลังม่วนพี่น้อง <laughs> สาวจอยโยนั่นเสาวจอยยังบ่ทันเมาพี่น้องตอนนี้
มาเสกเสก สาธุครับ
บ่เมาสาวจอยว่ามื้อนี้บ่เมาง่ายแล้วก็บ่กลับง่าย อยู่เข้าดาวน้ำกัน
เอาต้องให้ดิ
This is Money. Welcome to D J Man
<laughs> บ่บ่ถึงใจเพิ่นนะ
and Family D W on the mix.
โอ้น้องแทนพี่น้องน้องแทนย้อนยองยอง เออ โอ้ยมวนมวนพี่น้อง ถึงน้องแทน
เอาเจ้าเงิน
ย้อนยองยอง
เจ้าเป็นอะไรนี่คือคอตกแท้ นกเขาเป็นว่า เพิ่นขอมาขอเพลงนกเขา อาชีพรอดหรือบ่รอด
สิรอดหรือบ่รอด
เพราะว่าลืมเนื้อนะพี่น้องบ่ได้ร้องเติงเลย
เย็นเป็นเย็นสาวจอยพี่น้อง
ตู้กับเสียง สันไม่จริงง่ายห้อง ชื่อนกเขาบ่ คนบ่รอไปขายนกเขา
ม่วนน้ำกัน
ไปขายบ่อยู่บ่เศร้า ไปขายบ่อยู่บ่เศร้า บ่น้องสาวสิซอยอ้ายบ่ บ่มีเงิน บ่เลี้ยวแล
ยอมแล้ว
ขายนกเขาจนว่าหน้าอายแล ขายนกเขาจนว่าหน้าอายแล
สาวจอยเสิร์ฟเต็มที่ น้ำเก๊กฮวยพี่น้อง
ไปอายแล
เก๊กฮวยทางฝั่งลาว
คน นกเขาเขาไงตัวผู้มันคันและจุกกูยำเห็นโตแม่ ไอ้ไอ้เป็นอยู่แท้แท้ นกเขาก็ไล่คันเสียงดงแท้แท้
ม่วนบ่พี่น้อง
ซอยกันบ่ดาซอยกัน อ้าวเชื่อ โอ้ เด้อ เออขอชมน้ำละเอ๋ยดอกสาวคนงาม
ยังบ่เบิดเด้อ
ก็แดงก็ไงแม่
ไม่สามไม่บ่ได้พี่น้องเอ้ย ม่วนแฮง
โอ้ เด้อ
ปูน้องแทน มาไก่ปูกัน
เขาเถียงนา ว่า มาพบเจ้าเขา
ตัวนี้สากไปก่อน
ก็เลย
คันนี้นี่เดี๋ยวจะหน่อย มันสิพังก่อน
มันสิบัง
เสียงมันจีนายพ่อ
เออ เจ้าเสียงเมียงจีนายห้องเอาตู้น้อยแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เอา เด้
บรรยากาศอยู่ทางทงนาพี่น้อง
น้องสาวคนไทย
ลมแห้งมื้อนี้ พระเจ้าบอกว่ามันสิหนาว
ซื้อไว้เอาซื้อไปแล้วซื้อไว้ ได้คนเดือนบ่มีคนให้ซื้อน้ำจากเขาเอาไปสั่นบัดยามเหงา
ยังบ่พากันเลิกอยู่
ยามเหงา
อืม
สาวเอ๋ย
แล้วพ่อนแล้วบัดนี้พี่น้อง
คันไปเศร้าจนนอดคำคันแต่คำจนสอดแจ้งอย่านางน้องนายแดงนางน้องนายแดง
ปูเหรอปู
บ่าวบ้านไกลเงินบ่หลายมาขายบ่เอาเป็นวิสาเก่าของอีพ่อให้มาเห็นเวลา หัวนางได้เป็นสีทาง
อยู่ทางเทียงนายังต้มกันอยู่
ให้มาพบเจ้าเขาอาย ก็เลย
เด็กๆกับมวนน้องแทนกับมวน แม่ผู้พ่อยังย่องอยู่พี่น้อง
สาวดีสุขใจ
เอาแทนหน่อย
จังได
พ่อนดู
สิได้
เยอะยองยองอยู่
ใหม่
เอ้ยพ่อนปิ่นน้ำมักม่วนแท้นี่
กินเหล้าไว้สิเสา
ๆที่แต่เธอ ทางเกินน้องกันกับเจ้า
ย่านนะจ๊ะ
ในกอง
แล้วจอยยังบนาแดงวะเดี๋ยวนี้ ย่างย่างย่าง <laughs> สบายดีพี่น้องสามเถื่อแล้วพี่น้อง จักจักเมาหรือบ่เมาโหกำลังตามกัน
คันเลิกกับแม่นมือกันเนาะ
เขา ก็ควร
เออ
การนา
ขออย่างเดียว
นี้ก็นา
เขาพี่ประสาท
ไปไว้ ไว้
ยังเฮิงว่าซะ
ไป ไปยืนเสือเบิกทะเล จะน้ำตาไหล
กลางคืนเมากับพี่ประสาทตามมา
ที่
อ้าว
ใจ
อัน เขาเฮ็ดหยังเกาะ
แค่โน
ย่างเมื่อนะ
เนี่ยกลางคืนเข่าพี่ประสาท ไปว่าพี่ประสาท
เงิน
เขาปราสาทเด้พี่น้อง
ดี จาก
ลงไปทางผู้
ทาง
ปราสาทนะ
เงิน
เออ
อ่าโถสาวจอย
เนี่ย
ซื้อ
ยาได้ปีนี้ยา
ซ่ามาซะ
ไว้ หนุ่มรถจากเธอ
แม่นแม่น
คงแต่สร้างบุญมาเพียงนี้ มีแต่ใจมองให้คนดีเงินคำบ่มีผู้
โอ้ ได้ยกยกเป็นยกพี่น้องเอ้ยม่วนๆนำกันพี่น้องปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง
ใดจะสน ที่ดูตน
วันส่งท้ายพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นกับมื้อใหม่แหละขอให้พี่น้องเบิ่งสุขทุกคนอยู่ดีมีแฮงมีความสุขหลายๆเด้อพี่น้อง
คนจน แน่เด้ อน้อง เป็นน้ำวา
สุขภาพเข้มแข็ง
สนา ไอ้เกิดมา
เฮานี่นั่น น้ำเก๊กฮวยซาวจ้อยเย็นให้นั่นนั่น
อภัพอับจน
ยังบ่ได้กินเลยพี่น้อง
ไอ้หักน้องแท้ต้องมาพ่ายแพ้กับเขาหน้ามน หักหัวใจ
ผู้สาวไปจากเมื่อเลย
บ่ให้ไป
แม่ทองแดงคือสิเมื่อไวแท้ เออ
ว่าสองทุ่ม
สาวจอยว่าสองทุ่มพี่น้อง
ก็ตื่นกับยาก สองทุ่ม
<laughs> เข้าดาวพอดีเที่ยงคืนตีหนึ่ง
สองทุ่มมันก็จะได้กระหอดแล้ว
เที่ยงคืน
สอง
เออบ่ย่านนะจ๊ะ นัดกันแล้วพี่น้องเอ้ย
ซื้อแน่นอนที่โต
เจ๊จ้อย เพิ่นว่าช่อยรักนึง ป้า
เจ๊จอยซอยร่างหนึ่งพี่น้อง
เข้าใจได้ คอย นับถือในใจเด้อ เฮ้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 เจ๊จ้อยช่อยรักนึงพี่น้องสู เพิ่นว่าเดี๋ยวเผาของอ่อนเขาต้องแดกรักเข้ามา
โอ้เสียงมันนะพี่น้องเอ้ย มาใส่น้องดีแท็ก
สวัสดีพะลุงมาแต่บ้าน
เออ <laughs> โอ้ยพี่น้องขอตัวลาเลยพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาส่งไว้พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำบายดี สาวจอยยังคือเก่ายังไม่เมาค่ะยังไม่เมา โอ้ย <laughs> อย่าลืมนะปะลิปสติกสิออกอะไร
ทาใหม่
ทำไม สาวกฐิน
อ้าว โคเบ